ขยายผลเรื่องของหน้าที่ของกองทัพ สักหน่อยแล้วกันนะครับ มันมีประเด็นของวันที่สองที่มีคนออกมาอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องของ ไอ โอ ก็คือเรื่องของสงครามข่าวสาร ซึ่งคนที่อภิปรายเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของเป้าหมาย ซึ่งเป็นกลุ่มคิดเห็นต่างจากทางรัฐบาล รวมไปถึงเรื่องกระบวนการวิธีการต่างๆ ในการเข้าไปแซงชั่นคนเหล่านั้น เข้าไปที่จะบุกไปค้นหาข้อมูลต่างๆ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยตัวผู้อภิปรายบอกว่ากองทัพดำเนินการโดยใช้ภาษีของพวกเราในการทำงาน ท่านทูตว่าจำเป็นไหมในนามของความมั่นคงมันทำได้หรือไม่
ไม่ไม่ไม่ ในเรื่องการสอดส่องดูแลความมั่นคงภายใน
อืม
มันมีสองหน่วยงานหลัก คือสำนักงานฝ่ายสันติบาล
ครับ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาต้องดูความเป็นไปภายในประเทศ
อืม อ่าเป็นปกติ
นะอีกอันหนึ่งคือสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติ
ครับ
สองหน่วยงานเท่านั้น
อืม
ใช่ไหมแต่ตอนหลังๆมาเนี่ยมันก็มีการจัดตั้ง ข่าวกรองซ้อนข่าวกรองหน่วยงานซ้อนกองทัพคือกองอำนวยการความมั่นคงภายในใช้คำย่อว่ากอรมน
อืม อืม ครับ
อันนี้ก็ขึ้นมาทำงานซ้อน
อืม
นะฮะแล้วมันก็มันก็เป็น ร่างกายเดียวเงาเดียวกับกองทัพบกของประเทศไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขจัดกอรมนออกนั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งแล้วก็ปล่อยให้สันติบาลกับสำนักงานข่าวกรองเขาดำเนินการไปตามภาระหน้าที่ของเขา
อืม
ส่วนบรรดาหน่วยงานข่าวกรองของฝ่ายกองทัพทั้งหมดโดยเฉพาะกองทัพบกที่มีระบบของการสืบสวนความเป็นไปเกี่ยวกับพลเมืองไทยทางด้านไซเบอร์นั่นนะใช้ระบบไซเบอร์ผมคิดว่านี่เป็นการทำงานเกินหน้าที่
อืม อืม อืม
แล้วก็ไปแย่งงานหรือไปทำงานซับซ้อนกับสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติและ ฝ่ายตำรวจสันติบาลก็ต้องยุติงานนี้เพราะว่าเรื่องภายในเป็นเรื่องของหน่วยงานพลเรือน
อืม อืม
คือตำรวจกับสำนักงานข่าวกรองไม่ใช่เป็นเรื่องของฝ่ายกองทัพโดยเฉพาะกองทัพบกเป็นสำคัญ
อืม ครับ
กองทัพบกมีหน้าที่ที่จะป้องกันชายแดนไทย
อืม
มีความยาวเกือบ ห้าพัน กิโลเมตร
ครับ
อันนั้นเป็นเรื่องแล้วก็ต่อต้านนะฮะการดำเนินการของฝ่ายศัตรู
อืม อืม
ที่จะเข้ามา ประชิดชายแดนหรือแทรกซึมเข้ามาอะไรนี่ก็เป็นเรื่องของกองทัพ
อืม
กองทัพไม่มีภาระหน้าที่จะมาติดตามความเคลื่อนไหวของคนอย่างผม
ครับ
ชื่อนายกษิต ภิรมย์
อืม
ไม่ใช่หน้าที่ของกองทัพ
อือฮึ
นะฮะแล้วก็อันนี้ก็ต้องยุติไอ้อันนี้ไม่งั้นแล้วเท่ากับว่ากองทัพโดยเฉพาะกองทัพบกนั้น
อืม
ทำตัวเป็นศัตรูต่อประชาชนพลเมืองครับ
คือถ้าเหลือแค่สันติบาลกับหน่วยข่าวกรองทำได้ สามารถที่จะโอ้โหแทรกซึมถ่ายไปตามถ่ายลงถ่ายรูปเข้าไปสู่ข้อมูล
มันมีกฎหมายกำกับฮะก็ต้องทำตามไอ้นั่นไปจะเข้าเข้าไปล้วงจนถึงชีวิตส่วนตัวอะไรต่างๆมันก็อันนี้มันมันมันมีกระบวนการยุติธรรมที่กำกับอยู่
อืม คือถ้าไม่มีคนข้างในส่งส่งเรื่องออกมาเราก็จะไม่รู้ไงฮะ
อันนี้ผมก็ไม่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 อันนี้ก็แล้วแต่อันนี้เราต้องคุยกับสำนักงานข่าวกรองกับสันติบาลว่าเขากำลังติดตามอะไร
อืม อืม
แล้วก็ติดตามใครบ้างอันนี้มันก็สามารถจะสอบถามกันได้ในคณะกรรมาธิการต่างๆของรัฐสภา
อืม ครับ อืมอืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าผมคิดว่าเรื่องมาติดตามว่าคุณช่อชนที่อะไร ชนทิพาเป็นอะไร
ช.พรรณิกา
พานิกาอะไรเป็นอะไรพวกนี้นะฮะคุณธนากรเป็นยังไง
อ่า ธนาธรอืม
อะไรพวกธนาธรอะไรเป็นอะไรพวกนี้ผมว่าไม่ใช่หน้าที่ของกองทัพฮะเพราะบุคคลเหล่านี้ไม่ใช่ศัตรูของชาติเขาอาจจะมีความเห็นต่างทางการเมือง
อืม อืม
แล้วเขาจะทำผิดไม่ผิดอะไรต่อความมั่นคงมันก็เป็นเรื่องของสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติและฝ่ายตำรวจสันติบาลไม่ใช่หน้าที่ของกองทัพครับ
ระดับของความมั่นคงเราวัดยังไงว่าเราควรติดตามใครไม่ติดตามใคร
อันนี้ต้องไปถามสำนักงานข่าวกรองเพราะนั่นเป็นหน่วยงานหลัก
อืม อืม
นะครับอันนี้เราเราต้องคุยกับสำนักงานข่าวกรอง
อืม
เขาก็มีมาตรการอยู่อะไรต่างๆนานาเหล่านี้และที่จะบอกว่าคนไทยใดเป็นพยันตรายต่อราชอาณาจักรไทยมันต้องมานั่งคุยกันให้ชัด
อืม อืม อืม
การมีความเห็นต่างทางการเมืองไม่ใช่เป็นพยันตราย
ครับ
เขาอาจจะเป็นพยันตรายต่อ คณะรัฐบาล
อืมอืม
หรือว่าต่อหน่วยราชการประจำบางคนแต่จะเหมาว่าที่เขามีความเห็นต่างหรือเขาเป็นคู่อริทางการเมืองต่อหน่วยราชการหรือพรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองบางคน
อืม อืม
เขามิใช่เป็นศัตรูของชาติไทย
คือถ้า
มันคนละเรื่องกัน
ถ้าข้อมูลของผู้อภิปรายเป็นจริง ในรายชื่อผู้ถูกติดตามมันก็จะมีกลุ่มของคนพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเก่า หรือกลุ่มสีส้มเนี่ยเยอะมากซึ่งเป็นทั้งสสและไม่เป็นสส
คือผมคิดว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่พรรคประชาชน
อืม
ถ้าไปย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยผมก็คิดว่าคุณภูมิธรรม
อืม
อดีตสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
ก็มี
ก็คงจะถูกนะฮะอันนี้อาจจะไปพูดถึงคุณธีรยุทธ์บุญมี
อืม อืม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 
คุณเสกสรร
มันเป็นปกติเหรอพี่หนุ่ม
แล้ว นะเป็นปกตินะแล้วผมก็ค่อนข้างจะแน่ใจแม้กระทั่งตัวผมเองก็คงจะเคยถูกสอดส่องมา
อืม อืมอืมอืม ก็ไม่น่าพลาดนะฮะ
ใช่ไหมคงไม่น่าพลาดใช่ไหมฮะนี่
<laughs>
ก็แต่ว่าผมคิดว่าที่เป็นงานของสำนักงานข่าวกรองหรือสันติบาลผมไม่ค่อยจะแปลกใจ
อืมอืม อืมอืม
นะฮะเขาก็ว่ากันไป
อืม
ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะแต่ว่าจะมาเหมาว่าผมเป็นศัตรูแห่งชาติไม่ใช่ผมเป็นศัตรูของระบอบเผด็จการทุกรูปแบบ
ไม่ได้ อืมอืม อืมอืม
ผมเป็นศัตรูกับ เผด็จการทุกรูปแบบ
อืม อืมอืม
นะฮะไอ้อันนี้นะฮะอันนี้ต้องเข้าใจซะก่อนแต่จะมาเหมาว่าผมเป็นศัตรูแห่งชาติไม่ใช่
อืม
อันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลเจ้าหน้าที่ข่าวกรองต้องเข้าใจ
ครับ
และณวันนี้เจ้าหน้าที่ของฝ่ายกองทัพบกที่กำลังจะไปติดตามคนอย่างพวกผมหรืออื่นๆเนี่ย
อืม
ก็ต้องเข้าใจซะก่อนว่าผมไม่ใช่ศัตรูของชาติ
อืม อืม
นะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแต่ผมเป็นศัตรูของพวกอะไร
ครับ
เผด็จการนิยมทั้งหลาย
อืมอืมการการตรวจตรามีได้ในหน่วยงานที่รับผิดชอบแต่ประเด็นก็คือว่าเหตุผลในการตรวจตราเนี่ยคุณคุณคุณ
ก็ต้องพูดสมัยให้แน่ชัด
กับกับกระบวนการ
ใช่
กับกระบวนการในการตรวจตราเนี่ยมันควรจะต้องอ่าตรงตามกฎหมายและเหตุผลมันมันตรงตามเป้าของหน้าที่ถูกไหม
อ่ะ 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 ใช่ ฮะและในแง่กลับผมจะมีโอกาสใดเพื่อจะไปสอบถามว่านายทหารคนนั้นนายตำรวจคนนั้นเนี่ย
อืม อืม
ไม่ใช่ศัตรูของชาติเหรอ
อืม
มันก็เป็นการดำเนินการแต่ฝ่ายเดียว
ถ้าดันคนที่เป็นศัตรูดันอยู่ในตำแหน่งตรงนั้นพอดี
อ่าทำไมฮะ
มันมันมันก็เขาเรียกว่าไงอ่ะมันก็ ขัดแย้งกันในในการทำหน้าที่หรือเปล่าท่านทูตกำลังจะคำกระซิบ
ใช่หมายความว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นตั้งตัวเป็นเจ้าของประเทศ
อืมอืมอืมแล้วชี้ทุกคนเป็นศัตรูเขา
แล้วก็ชี้ทุกคนเป็นศัตรูทั้งหมด
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ไหมฮะมันก็ต้องมีการทบทวน
อืม
แล้วก็คณะรัฐมนตรีต้องทบ
เรื่องแบบนี้ทำทำกันตรงไหนในเมื่อในเมื่อกรรมาธิการทหารหรือแม้แต่หน่วยงานต่างๆมันเข้าไปแตะกองทัพลำบากกันทูต
ก็ช่วยไม่ได้นี่ฮะก็เมื่อมีความตกลงกันแล้วว่าทหารกองทัพก็อยู่กันมันเป็นดีลแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะกอง
อืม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 มันเป็นดีลแล้ว
กองทัพอยากจะทำอะไรก็ทำไปฝ่ายรัฐบาลภายใต้การนำพาของคุณทักษิณชินวัตร
เราควรเราควรไม่เข้าไปยุ่งจริงเหรอครับ
ไม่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 ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ฮะมันไม่ใช่เรื่อง
มันมันไม่ได้หรือว่ายังไง
เป็นเรื่องกัน แบ่งกันกินแบ่งกันใช้
อืม
มันไม่ใช่
ไม่รัฐบาลที่มาจากประชาชนสามารถเข้าไปยุ่งกับกิจการของกองทัพได้ไหม
ไม่ มันก็ต้องถามว่ามาจากระบอบประชาธิปไตย
มันไปยุ่งได้ไหม
ผ่านรัฐสภาอำนาจมันต้องอยู่ที่รัฐสภา
อยู่ที่ประชาชนใช่ไหม
ผ่านประชามาที่รัฐสภาเพราะฉะนั้นจะเป็นทหารตำรวจอะไรทุกคนข้าราชการพลเรือนทุกคนเอกชนสื่ออะไรพวกมันก็ต้องเข้าแถว
รัฐบาลของประชาชนถูกไหมอ่า เพราะในอังกฤษในอเมริกาเนี่ยคือคือรัฐบาลพลเรือนมันเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกองทัพได้นะ
อยู่ภายใต้กรอบกฎหมายเขาก็เป็นเช่นนั้น อะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยฝ่ายกองทัพก็เป็นรัฐบาลซ้อนรัฐบาล
อืม
ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า deep state
อืม
ใช่ไหมฮะ หมายความว่าเป็นรัฐบาลแท้จริงอยู่ข้างใน
อืม
แล้วก็คอยชี้นิ้วบอกว่าอ้าวท่านนายกทำอย่างนี้หันซ้ายท่านรัฐมนตรีกลาโหมหันขวา
อืม
แล้วเราจะเป็นประชาธิปไตยได้ยังไงฮะเพราะว่ากองทัพไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
หรือเราจะ
กองทัพกินเงินของภาษีของประชาชน
หรือเราต้องทำแบบบางประเทศมีพื้นที่กับกองทัพในในสภาไหม
ไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่มีเรื่องของพื้นที่มันต้องถามว่าภาระหน้าที่ของกองทัพที่มันมีความเป็นสากลเป็นหลักสากลคืออะไร
อืม
ไม่ใช่มีพื้นที่มันก็ทอนกันมาได้ว่ามีหน้าที่อะไรก็หนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ว่ากองทัพไม่มีหน้าที่จะเป็นสปาย
อืม อืม อืม
เป็นนักจารกรรมสอดส่องดูแลประชาชนไม่ใช่
อืม
ใช่ไหมกองทัพไม่มีภารกิจในการที่จะมีบริษัทห้างร้างมีธนงคงธนาคาร
อืม อืม
อะไรต่างๆนานาเหล่านี้กองทัพไม่มีหน้าที่ที่จะรับซื้อไฟฟ้าจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
อืม ครับ
แล้วก็ไปขายต่อให้กับประชาชนใช่ไหมฮะไอ้ทั้งหมดที่มันต้องเลิกหมดเลย
อืม อืมอืม
กองทัพก็มีหน้าที่ปกป้อง ความมั่นคงของชาติ ต้องดูชายแดนของเรามีความมั่นคง
คืออาจต้องมานั่งคุยกันใหม่ว่าหน้าที่ของกองทัพเนี่ยในที่กำหนดตามตามกฎหมายรัฐธรรมนูญคืออะไร
นั่นเป็นเรื่องที่สำคัญ ไม่ฮะไม่ใช่ต้องคุยกันใหม่มันมีมาแล้วแต่ว่ามามันได้มีการละเมิด
อืม อืม
ก็เราก็ต้องมาทบทวนว่ามีอะไรที่ละเมิดแล้วก็จัดให้มันอยู่ในร่องในรอย
ครับ
ใช่ไหมอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่านอกเหนือจากกองทัพต้องขึ้นกับรัฐบาลพลเรือนตามหลักสากลแล้ว
อืม อืม
ในประเพณีวัฒนธรรมของไทย กองทัพก็ต้องขึ้นอยู่กับจอมทัพไทยด้วย
อืม
ก็ต้องระมัดระวังตัวว่า
ครับ
เป็นบุคคลในองค์พระมหากษัตริย์ ทำอะไรที่มันไปสวนทาง กับความผาสุกของประชาชนมันก็ดูกระไรอยู่
อืม